Snow Music Studio.
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ ผมนายธีรพลธัญรักษ์
และผมนายอภิพัฒน์ ประเสริฐสัง
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการงบน้อยสาระ100%นะครับ สาระของเราในวันนี้นะครับ ก็คือวงดนตรีพื้นบ้านนะครับ วงดนตรีพื้นบ้านนะครับ เป็นวงดนตรีที่ สืบมาต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ สามารถสร้างความสุขให้กับคนเล่นและคนฟังได้นะครับ อีกทั้งยังสร้างความสามัคคีให้กับหมู่คณะในท้องถิ่นนะครับ และในแต่ละภาคนะครับ มีวงเอกลักษณ์ที่ต่างกันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงดนตรีวงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางกันนะครับ วงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะครับ ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีดีดสีตีเป่านะครับ โดยประเภทเครื่องดีดนะครับ จะเป็นจักเข้จอกแหนม แล้วพวกสีนะครับ จะเป็นซออ้วงกับซอดูซออูเครื่องดนตรีตีจะเป็นระนาดฆ้องโหน่งฉิ่งฉาบ ส่วนเครื่องเป่านะครับ จะเป็นขลุ่ยและปี่ โดยจุดเด่นนะครับ โดยจุดเด่นของดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะครับ คืออะไรเหรอครับคุณธีรพันธ์
อ๋อสำหรับจุดเด่นนะครับก็คือวงปี่พาทย์ เป็นวงที่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีประเภทเป่าและเครื่อง อ๋อครับสำหรับจุดเด่นนะ อ๋อครับสำหรับจุดเด่นนะครับก็คือวงปี่พาทย์ กู อ๋อครับสำหรับจุดเด่นก็คือวงปี่พาทย์เป็นวงที่ เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อครับสำหรับจุดเด่นก็คือวงปี่พาทย์ เป็นวงที่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีประเภทตีเป่าและเครื่องประกอบจังหวะใช้บรรเลงในงานพระราชพิธีและพิธีต่างๆเช่น วงปี่พาทย์เครื่องห้าแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ 1. วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักจะใช้สำหรับการบรรเลงในพระมหรสพหรือในพิธีต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีต่างๆดังนี้คือ 1. ฆ้องวงใหญ่ 2. ปี่ใน 3. กลองทัด 4. ตะโพนและ 5. ฉิ่ง 2. ปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีต่างๆดังนี้ 1. กลองชาตรี 2. ฆ้องคู่ 3. ฉิ่งและ 4. ปี่ วงปี่พาทย์เครื่องคู่ เหมือนวงปี่พาทย์เครื่องห้าเพียงแต่เพิ่มระนาดทุ้มและฆ้องวงเล็กเข้าไปวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่เหมือนวงปี่พาทย์เครื่องคู่เพียงแต่เพิ่มระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กเข้าไป
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วมาต่อกันในหลังโฆษณานะครับ
Snow Music Studio.
รถเป็นอะไรอะเป็นอะไรอะเป็นอะไร
Snow Music Studio.
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมนายอาทิตย์ชินช้าง
และผมนายรัชนินทร์ ฉิมพีครับ
เราจะมาต่อจากนะคุณธีรพัฒน์กันนะฮะวง ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์คือ วงปี่พาทย์ชนิดหนึ่งมี ต้นเค้าสืบเนื่องจากการแสดงละครดึกดำบรรพ์ เจ้าพระยา เวทวงศ์วัฒน์ และพระบาทสมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากัลยา เราจะมาต่อจากคุณธีรพัฒน์เลยนะครับ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์คือวงปี่พาทย์ผสมชนิดหนึ่ง มีต้นเค้าสืบเนื่องจากการแสดงละครดึกดำบรรพ์ เจ้าพระยาเทเวศร์วงศ์วิวัฒน์และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยา นริราชสุวัติวงศ์ร่วมกันปรับปรุงขึ้นโดยอาศัย แนว อุปการของตะวันตกประกอบละครนี้ ชื่อได้ชื่อตามโรงละครซึ่งเจ้าพระยาเทเวศร์วงศ์วิวัฒน์ตั้งชื่อว่า ละครดึกดำบรรพ์และก็เรียกละครดึกดำบรรพ์ด้วยวงปี่พาทย์ที่ใช้ประกอบแสดงละครจึงมีชื่อว่าปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์
วงปี่พาทย์นางหงส์เดิมเป็นวงที่ใช้บรรเลงในงานศพของสามัญชน ต่อมาได้นำมาบรรเลงในงานสวดพระอภิธรรมศพเจ้านายและใช้ในตอนถวาย พระเพลิงพระบรมศพ พระเพลิงพระบรมศพ พระศพเมื่อครั้งงาน พระบรมศพของสมเด็จพระศรีนครินทร์ ไม่ พระศรีนครินทราชบรมราชชนนี สมเด็จ พระเทพรัตนสุดา สยามบรม ราชกุมารี มีประสงค์ให้นำวงปี่พาทย์นางหงส์ ของกรมศิลปากร มา ประโคม คำยามต่อจากวง ประโคม ของงานเครื่องสูงสำนักพระราชวังจึงนับเป็นครั้งแรก ที่ได้นำวงปี่พาทย์นางหงส์มาใช้ใน งานบรมศพด้วย วงปี่พาทย์มอญนั้น ที่จริงแล้ว ใช้บรรเลงในโอกาสต่างๆได้ทั้งมงคลเช่น งานฉลองพระแก้ว มรกตในสมัย อะไรวะ ในสมัยธนบุรี และงาน มงคลเช่นงานศพ แต่ต่อมา นิยมบรรเลงในงานศพเนื่องจาก ท่วงทำนองเพลง มอญมีลีลาโศกเศร้าโหยหวนซึ่งเหมาะกับ บรรยากาศของงานจนบางท่านนึกว่าปี่พาทย์มอญใช้บรรเลงเฉพาะในงานศพเท่านั้น จบแล้ว ต้องพูดจบไหม และทั้งหมดนี้คือดนตรีพื้นบ้านภาคกลางเราขอจบรายการเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Snow Music Studio. Snow Music Studio.